ดวง มัน อยู่ใน จอง จับ จำ ทำ <coughs> ใจ ไม่ได้รึ
ไม่ได้ค่ะหนูก็คืออยากจะให้เขาเป็นคนดีค่ะไม่อยาก ไม่มีหนทางเลยเหรอคะ
อีก2 ปี เอ็ง ระวัง มันดีดี น้องข้า ให้ข้ามา เพราะ สิ่งนี้ คน อื่นพูดไม่ได้ จึง โยน ให้ข้า
ดีมาดี Channel 1928 ขอเชิญร่วมบุญประเพณีทิ้งกระจาดซิโกณสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลย และคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเฉลยที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ทำไมอากงไต่เสียฮุกโจ้ถึงดูดุดันและเข้มขลังค่ะ
ไว้
ครับผม
ถามเลยค่ะ
ถามเลยครับ
ตอนนี้ลูกชายติดยาค่ะก็คืออยากจะให้คงชี้แนะว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ดีขึ้น
ให้ป้าจะตัดพื้นที่ ดวง มัน อยู่ ใน จอง จับ จำ
จะมีวิธีไหนคะที่จะช่วยให้ พ้นทุกข์นี้ไปได้ ขออากงช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
ทำ <coughs> ใจ ไม่ได้รึ
ไม่ได้ค่ะหนูก็คืออยากจะให้เขาเป็นคนดีค่ะ ไม่อยากจะให้สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมค่ะ
สมอง มัน เสีย หาย แล้ว นะ
มีวิธีแก้ไหมคะอากง มีวิธีช่วยไหมคะ
ถ้า โดน ของ ดำ สบาย แต่นี่ สังขารไม่ พร้อม จะทำ ยังไง เล่า
ไม่มีหนทางเลยเหรอคะ
คือมันไม่ใช่สิ่งที่อากงแก้ไขได้มันเกิดจากกายของเขาคือยาที่เขากินไปอ่ะมันไปทำลายสมองซึ่งมันจะกู้คืนไม่ได้ต้องไปรักษาทางการแพทย์อย่างเงี้ยพี่ มันเป็นกรรมของเขา
ก็ต้องรักษาทางการแพทย์กันไปเรื่อยๆ
คือยิ่งกินมันก็ยิ่งไปหน้าอย่างเงี้ย
อีก2 ปี เอ็ง ระวัง มันดีดี น้องข้า ให้ข้ามา เพราะ สิ่งนี้ คน อื่นพูดไม่ได้ จึง โยน ให้ข้า อีก2 ปี ระวัง มัน ให้ หนักหนัก
แล้วก็ทำยังไง
ให้ระวัง
ให้ระวังค่ะ
ให้ระวัง
อยู่
อยู่
ใน คูหา
เดียวกัน
เดียวกันหรืออยู่บ้านเดียวกันไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ระวัง นะ ทุก อย่าง ใน โลก ไม่ บังเอิญ สัตว์โลก ล้วนเป็น ไป ตามกรรม ต่อ
อืม
เรื่องอาชีพค่ะ อยากทำอะไรไหมคะ
เรื่องอาชีพขอองค์ชี้แนะค่ะว่างานที่ทำอยู่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้
เป็นนวด
ใช่ค่ะตอนนี้
ทำอะไรครับ
ค่ะ
ทำนวดอยู่โรงหมอ
อ้างหมอ
อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
เป็น หมอหรือ
เป็น
เป็นนวดแผนไทย
นวดแผนไทยไทยกกไก่อันมอต่ออุย
โบราณ
แต่ทำอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อุยอี
ใช่ค่ะ
ทำอยู่ที่โรงพยาบาลเฉย
ต่ออุยอุยอันมออ่ะ อันหมอใช่ไหม
ธรรมดานะธรรมดาครับเรื่อยๆไม่ รวย ดอก
แล้วก็องค์ชี้แนะว่าจะมีอาชีพในที่ของเราไหมคะหรือว่าอยากทำอะไรอย่างอื่นหรือว่าไง
อยากทำอะไรอีกไหมคะ
พี่อยากทำอะไรครับ
ต้องรู้ว่าอยากทำอะไร
มีอาชีพในฝันในใจที่อยากจะทำ
สักอย่างสักสองสามอย่าง
นอก นอกจากนวดอะค่ะอยากทำอย่างอื่นไหม
นอกจากนวดถ้าเราทำค้าขาย
จะขายอะไร
จะทำอะไรที่เราจะขาย
ประเภทไหน
เกี่ยวกับขนมของกินพวกนี้
ขายของกิน
ของกิน ทำเองหรือซื้อมาขาย
ได้
ทำเอง
เอาทำเอง
ได้
ได้
ทำได้ครับสี
สี
ได้
ทำขายของกินได้ครับ
ได้ฮะ
ทำได้แล้วก็ถ้าทำเป็นเกี่ยวกับเกษตรทำไร่ดีไหมคะ
ได้
ปลูกผัก
ปลูกผักไม่
ได้
ทำค้าขายดี
เอา
ทำขนม
กว่าครับขายของกินดีกว่า
ทำขนมขาย
ใช่ไหม
เอาของลูกเอาลองใส่ของลูกให้เขาหน่อย
ทำค้าขายดีกว่าของกินดีกว่า ส่วนร้านอาหารเรามี ตามสั่ง
ไม่ทำ ขนมขาย
ค่ะ
ถ้ามีฝีมือก็ทำได้ครับ เอามาให้อากง ให้อากงเสกขายดี ใครกินแล้วติด ชอบ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ดูเลยจะแปลก
เรื่องลูกนี่ต้องตามใจอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ก่อน
ก่อน
2 ปี แยกมัน ออกนะ แยกกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วหลัง
ต้องให้ลูก
พาไปรักษาเอ้าพูดง่ายๆมันคือเรื่องพาไป
2 ปีค่ะ แล้วค่อยหาวิธีการ
รักษาให้น้องหรือว่าอะไร จะมาแยกออกจากกัน
ป่วย
ป่วยเอาป่วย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 
บอกวิวออก
เออ ดิวจะไปนั่งทับสายไฟ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่ตาย
ปล่อยก่อนวิวเอาไว้น่ะ แยกนะ แยกกันอยู่
ต้องแยกกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ต้องแยก อยู่ กี่คนในบ้าน ตอนนี้อยู่กี่คนครับเนี่ยอยู่ในบ้านด้วยกัน
ตอนนี้อยู่ในบ้านค่ะสี่คนค่ะห้าคนค่ะ
แยกมันออก ก่อน2 ปี
ต้องให้อยู่ห่าง
เราต้องหาวิธีการ ก่อน2 ปีก่อนจะเข้า2 ปี ต้องเอาน้องออกจากคนอื่นในบ้าน
จบ แค่นี้มีความแค่นี้
ค่ะ
โอ้